คู่เดียวแล้ว
โอเค
นะครับภูธรดาร์บี้ชลบุรี FC ของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐเปิดบ้านเจอกับราชบุรีมิตรผล FC นะครับ
โอ้โห จะวิเคราะห์เสมออีกเนี่ย
ให้ฟังแจ้งเลยที่ก่อนแล้วนะก็ฉลามชลชลบุรี
ฟังก่อน
FC นะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านต่อสิงห์เชียงรายนิชิโนะไปดูด้วยนะเกมที่แล้วนะครับแพ้ไป 0-2 ก็แพ้ ทุกกระบวนท่านะ
0-2 หรือ 0-3
0-3 ขออภัยนะครับแพ้ทุกกระบวนท่า คือฟุตบอลมันค่อนข้างห่างกันเฉยเลยอะสำหรับเกมนั้น
เหรออันไม่ได้ดูเหมือนกัน
ใช่ผมว่าชลบุรีประสบการณ์ตัวผู้เล่นของเชียงรายแน่นกว่าไม่ได้ลงลึกแท็กติกนะตัวต่อตัวเนี่ยเชียงรายแน่นกว่าเยอะนะครับก็สภาพทีมของชลบุรีต้องรอเช็คความฟิตของดาวรุ่งอย่างชานรงค์พรหมศรีแก้ว ที่ผมไปเช็คมาล่าสุดเหมือนกับเจ็บบริเวณดวงตาน่าจะหายแล้วแหละผมว่านะครับส่วนที่เหลือเกิกฤทธิ์ทวีการก็น่าจะพร้อมลงสนามวรชิตคือตัวเจ็บเนี่ยไม่ค่อยมีอยู่ที่ว่าเทคนิคของโค้ชเตี้ยว่าจะวางแบบไหนถ้า 4-3-3 วรชิตลง
เดี๋ยวช่องไหนสุโขทัยบอกก่อน
สุโขทัยเจอกับโค นี่
ททบ 5 6 โมงวันที่ 1 6 โมงเย็นททบ5นะครับสำหรับสุโขทัยโอเค
ททบ 5 นะครับ 6 โมงเย็น คือ ใช่เวลามันจะไม่ตรงกันนะ
โอเค
แต่ถ้ามันมีฟรีทีวีคุณผู้ชมเปิดไล่ไปเดี๋ยวก็เจอนะครับก็เอาถึงชลบุรีนะครับชลบุรีก็ตัวผู้เล่นขึ้นอยู่กับแท็กติกถ้าเล่น 4-3-3 จะอาจจะได้เห็นวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญแต่ถ้า 4-4-2 อาจจะเป็นพานุพงษ์พลซาแทน ตั้งอยู่ที่ว่าโค้ชเตี้ยจะโฟกัสตรงกลางหรือด้านข้างแนวรับมันคงเหมือนเดิมแหละผมว่าน่าใช้จูเนียร์โลเปสกับชาลีเดมูก้านะครับแบ็กซ้ายฉัตรมงคลเรืองรัตนโรจน์แบ็กขวานพนนท์คชพลายุก สหรัฐสนธิสวัสดิ์ยืนตรงกลาง หลัง ระบบอะไรดีโค้ชทอง
ใคร
โค้ชเตี้ย
4-2-3-1
เดายากนะงั้นก็จะ
กฤษดากับ
กฤษดากับ สหรัฐคุชิดะ
ไม่ใช่ คุชิดะ
แล้วก็ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะใช้วรชิต
วรชิต
เป็นตัวรุกนะครับ แนวรุกก็จะมี โบเล่นะครับ ดราแกนบอสโควิดมีแฮร์ริสันไคออนเกิกฤทธิ์ทวีการ
นั่นแหละ 3ตัวนี้
3ตัวบนใช่นะครับรีซอร์ก็ผมว่าน่าจะเป็นลงมาเป็นตัวสำรองพลิกเกมครึ่งหลัง อะไรอย่างนั้นไปนะครับผลงานก็ต้องบอกว่าเกมนี้ต้องเอาเหมือนกันสำหรับชลบุรีกลับมาเล่นในบ้านเจอ
สองเกมล่าสุดเป็นไง
ก็2เกมล่าสุดบุกเสมอสุพรรณ 0-0 แล้วก็ล่าสุดแพ้เชียงราย
แพ้ ในบ้านต้องเอา3แต้มแล้ว
ยังยิงใครไม่ได้นะสองนัดล่าสุดใช่ก็
เหรอ ต้องเอา3แต้มนะ
ใช่นะครับ
แต่ไม่รู้ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เพราะคู่แข่งของพวกเขาก็ถือว่า
แข็งนะ
แข็งและก็ยังมีลุ้นในการลุ้นพื้นที่ AFC Champions League เหมือนกันสำหรับราชบุรีมิตรผล FC ของโค้ชเจี๊ยบใช่ไหม สมชายไม่วิไลรู้
โค้ชเจี๊ยบ
มันไม่ใช่ของดังลาคาโดโซ่นะ
โค้ชเจี๊ยบท่านประธานฟุก
แล้วก็ดังลาคาโดโซ่ด้วยหนึ่งคนนะพูดให้เครดิต
เป็นผู้ช่วย
ทุกคนเลยใช่
ครับ
นะครับก็สำหรับราชบุรีมิตรผล FC เกมล่าสุด ก็ชนะระยองแต่ก็ มันควรจะยิงได้เยอะกว่านี้ด้วย
อืม
นะครับปลดล็อกได้เหมือนกันสำหรับราชบุรีเกมนี้เจอชลบุรีบุกไปเยือนไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
อืม
ต้องเช็คอาการบาดเจ็บของผู้เล่นอย่างจิตปัญญาที่สุด ไม่รู้ว่าหายหรือยังใช่ผมว่าก็น่าจะยังไม่หายนะครับ
จะหายเหรอ ข้ามไปเลยคนที่เจ็บข้ามไปเลย
เจ็บข้ามไปเลย
ครับ
นะครับก็ตัวหลักๆอุกฤษก็น่าจะได้ยืนเฝ้าเสาต่อไปนะครับแบ็คขวาฟิลิปโรลเลอร์
อืม อืม
หลัง3หลัง4ราชบุรี
ใคร สี่
หลัง4เนาะ
สี่สามสาม
มันจะมีแค่มังเกมาที่ยืนหลัง3 ใช่
สี่สามสามสี่สามสามสี่สาม
ก็ฟิลิปโรลเลอร์นะครับแบ็กซ้ายเกียรติศักดิ์เจมอุดมคู่เซนเตอร์ ลุควูดแลนด์ผมว่าลุควูดแลนด์ดีกว่าจัสตินบาร์สนะ
อืม
กับปวีตันทะเตมีนะครับตรงกลางก็รอสเซมิคาราบูเอปฐมชัยเสือสกุล ด้านข้างก็เป็นลองจิวหน้าเป้าโบลี่ อีกฝั่งหนึ่งอาจจะใช้นูรูนหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันก็อยู่ที่ประมาณนี้สำหรับราชบุรีมิตรผลนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่สูสีมากๆแล้วก็เอาทั้งคู่เหมือนกัน
อืม สูสีนะ พี่เตี้ยเขี้ยวกว่า แต่ราชบุรีแข็งกว่า
ครับ
และเล่นในบ้านพี่เตี้ย
ใช่
ไม่อยากวิเคราะห์ว่าเสมอเลย ไม่อยากวิเคราะห์ว่าเสมอเลย
ต้องเลือกถ้าต้องเลือกอ่ะ
ถ้าต้องเลือกราชบุรี
เลือกราชบุรีทีมเยือน
ใช่เพราะราชบุรีดุ แข็ง
คือเลือกราชบุรีนี่คือมีแต้มกลับมาหรือว่าชนะได้
มีแต้มแล้วก็ถึงชนะ
อาจจะถึงชนะเลย
ใช่
นะครับ
ราชบุรีแข็งจริง และมีแต้มถึงชนะ
หลังๆดีขึ้นนะการเล่นร่วมกันอะไรเงี้ย
โอ้ฟิลิปโรลเลอร์นี่จัดมากแนวรุกจัดมาก
ใช่นะ
นะก็ ขวัญและกำลังใจดีมาก พี่เตี้ยอยู่ในภาวะกดดันแล้ว
อืม
ในบ้านเกมนี้ต้องชนะอย่างเดียวพอเกมที่ต้องชนะอย่างเดียวพี่เตี้ยอาจจะต้องเล่นลำบาก
ครับ
นะครับ
รูปเกมใครเป็นฝ่ายบุกก่อนก็ธงคู่เนี้ยคือมันด้วยความเป็นสูสีกันโคตรเตี้ย
ถ้าเกมบุกอ่ะเป็นราชบุรี แต่ชลบุรีต้องบุกเพราะเล่นในบ้าน มีความรู้สึกว่าถ้าชลบุรีจะต้องบุกใส่ตลอดเวลาเนี่ยไม่ใช่บอลชลบุรี
อืม ใช่
บอลชลบุรีมีดึงจังหวะผ่อนหนักผ่อนเบานะถ้าจะต้องแลกเปิดวัดแบบโยโย่ ไปโยโย่กันมากับราชบุรีเนี่ยน่าจะลำบาก
น่าจะเหนื่อย
น่าจะเหนื่อยเอาเป็นว่า ด้วยความมั่นใจขวัญและกำลังใจเนี่ยถึงแม้จะเล่นในบ้านเนี่ย ราชบุรีไปเล่นง่าย ราชบุรีไปเนี่ยเขาก็คิดว่า
ชลบุรีบุกอยู่แล้ว
บุกอยู่แล้วแต้มหนึ่งก็โอเค
รับแล้วโต้สิ อ่า
แต่แต้มหนึ่งก็โอเคมันเล่นง่ายอาจจะได้โต้กลับใช้ความเร็วของ
ใช่
ลองจิวโบลี่หลังของชลบุรีก็เหนื่อยเหมือนกัน
อ่า
อ่ะ ให้ทีมเยือนแล้วกัน
ก็มองว่าราชบุรีอย่างน้อยมีแต้ม
มีแต้มอย่างน้อยมีแต้ม
อย่างมากชนะ
อย่างไม่ชนะ
นะสำหรับคู่นี้นะครับอ่ะนั่นก็เป็นการวิเคราะห์นะครับ
ประมาณนี้ ถ่ายทอดสดทางช่อง
ถ่ายทอดสดทาง NBT นะครับวันอาทิตย์ 6:30 น.
NBT 2 HD
2 HD
ขอขอบคุณ True Vision สดที่นี่ที่เดียว สนใจสมัคร True Vision โทร 02 700 8000